ปินให้
เอาเลยเลยเลย
ตีให้
อะไรเล่าทอนอะไรเล่าทอน คิกซี่คิกซี่
ล้าง
ฮายาตูฮายาตู
ล้าง
ไปต่อครับไปจังต่อเนื่องไปต่อเนื่องไปอย่างต่อเนื่อง ไปอย่างต่อเนื่อง เฮ้ยจับไว้จับไว้จับไว้
ตีให้ตีให้ตีให้
จับไว้
ล่าง
お前はもう死んでいる。何？
ได้อะไรครับ
PJY Gamer เสนอตอน Butterfly บวกฮีโร่ใหม่อาญาเท่ากับโกง ให้เสียงภาษาไทยโดยลำโพง ก็ต้องเล่นดักเอา เฮ้ยคิกซี่
โตให้ไลท์หนึ่งทีสปินให้
โอ้ยสปินเหรอวะสปินเหรอวะ ถึงนะเนี่ยถึงนะเนี่ยถึงนะเนี่ยถ้าสปินอะถึงนะเนี่ยถึงนะเนี่ย ถึงนะเนี่ย
โตให้หนึ่งทีโต
ถึงนะเนี่ยเอามาดิเอาถึงนะเนี่ยถึงนะเนี่ยเอาถึงหมดนะนี่โอ้ เฮ้ย2 นาทีโอ้โหเอาว่าเอาว่า เชี่ยอาญาบอก Butterfly เอาเรื่องจัด ถ้าเมื่อกี้ไม่ได้สปินอาญานะทุกคนคือไม่ได้นะเขาฟิกออกแล้วแบบ เราวิ่งไม่ทันแน่นอนแต่แบบอาญามันกดสปินให้เพื่อนได้ไง มันก็เลยแบบ เอาเรื่องอยู่นะเนี่ยผมว่าอาญามันต้องเล่นกับตัวโถมๆเงี้ยแหละแบบ โวคาดงี้ บัตเตอร์ไฟ
มังกรได้ปะ
ดาร์กเหรอวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาเชี่ยกูไปเผลอกด พันนิดใส่นี่ไปละไม่เป็นไรฆ่าคนฆ่าคนแล้วเอาคนเรามีบัฟมังกือนะ
เป็นใส่ เข้ามาเข้ามา
บัฟมังกือมันตีคีบแรงนี่วะ
ตีให้สวย
ชิบหายแล้วเพื่อนจะตาย
ผมมันไม่โดนเทคมันล้า
เป็นไรวะว่า ไม่ได้ว่าไม่ได้ต้องให้เอาไป เราติดบัฟไอ้นี่เว้ยเราติดบัฟตีดาร์กเบาด้วย50 เปอร์ต้องให้เขาไปละ ถ้าเราจะเอาก็คือเอาคนนะ
กลาง ไหวปะสปินให้หนึ่งทีบวกอันตี
สปินหนึ่งทีอย่างนั้นเหรอสปินหนึ่งทีไว้เสกไก่ด้วย
ไก่
เสกไก่ด้วย โอ้ยถ้าเกิดว่าเสกไก่แบบหนืดๆแบบ PC นะ บอกเลยหวาน
ข้ามขวาได้ปะ
ได้
4 วิเลยว่ะเปิดแผ่นให้สวยโลให้
ไม่ถึงนิดนึงนิดนึงหวานหวานเฮ้ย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 มันเหลี่ยมมันเหลี่ยมมันเหลี่ยม
อันตีให้หนึ่งที
ไอริ ไอริอย่าทำเพื่อนกู หวานหวานเลยอะหวานหวานเลยนะจุดเนี้ย
เดือด
โอ้ยสปินใส่บัตเตอร์ไฟแล้วบัตเตอร์ไฟวิ่งไล่ฆ่าว่ะ คอมโบนี้
Just one minute. I can't work like this.
หา stack แป๊บครับทุกคน เอา ให้ผมลัดคลิปหน่อยพี่ปะโถเอ้ย
Death, you never see it coming.
ใจเย็นใจเย็นอย่าลัดบัฟแดงผมนะ เอาสแต็ก โอเค ไปหายาเตะเดี๋ยวน่าจะลงแอลขวาเยอะมากหรือบวกขวาเดี๋ยวบวกขวาดีกว่าวะ
มีอันตีนะไม่มีสปรินการตีให้
หาคิกซี่อะ มีสปินเหรอ
ใช่
อุ้ยสปินหน่อยสปินหน่อยสปินหน่อย
ปิดแล้ว ปิดแล้วอันตีแล้ว
มาแล้วโอ้ ไม่ได้คิวไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปให้สุดไปให้สุดไปให้สุด
ไปให้สุดไปให้สุด
ยังไม่หมดนะเนี่ย ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อนโอ้โหแม่งเอ้ย ย้อนรอตีหน่อยดิย้อน มีอะไรบ้างวะ
อันตีให้เลยอันตีให้หนึ่งที
อันติให้เลยอันติให้เลย ซูเปอร์แมนเล็งกูอยู่ชัวร์
เออนี่มีบัฟมังกรอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ ร้อย
สปินให้สปินให้สปิน
เอาสปินให้เหรอเอาดิเอาดิสปินให้เหรอสปินให้เหรอ
ป้อมตาบอด
ดูแมนอยู่ไหนวะโจทย์เก่า ดูแมนอยู่ไหนอ่ะภูมิซ้ายหรือเปล่า ภูมิซ้ายหรือเปล่าย้อนเปิดดูหน่อยสิว่าวาร์ปกลับบ้านไปแล้ว
อยู่กลางอยู่กลาง
นี่ไงตรงกลาง3 stack ว่ะ3 stack ว่ะ มีอะไรบ้างวะ ulti กี่วิวะ
มีอันติ มีอันติให้
ulti เหรอมีเหรอ ไม่มามันไม่เข้ามามันติ่มแล้วมันติ่มแล้ว
เนี่ยมัน
เอามาดิมาดิมาดิอุ้ย เดี๋ยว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 โอ้แม่งจะเหลี่ยมกูอีกแล้วไอ้ซุปตัวนี้โอ้เอาเข้าป้อมอย่างเดียวเลย โอ้โหเผื่อไม่ได้เลยอ่ะจะผลักกูเข้าป้อมอย่างเดียวเลยเนี่ยคนเนี้ยอยากได้ป้อมกลางวะ ย้อนมาตีหน่อยได้ไหม เฮ้ยจะ timing 8 นาทีแล้วอ่ะ
อันติให้อันติให้
ก็ได้อยู่นะเอาจูบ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 จังหวะนี้ก็สวยดีครับ เอาอีกแล้ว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 จะผลักกูอีกแล้วผลักกูอีกแล้ว
โลให้โลให้
เดี๋ยวมึงลงไป ขี่ยอนกันได้โอ้หมดฟาร์มกัน
มียอนสตีดาร์กให้ว่ะ
อยากไปช่วยนะแต่เลือดไม่มีละ ซุปแม่งจะไถกูเข้าบ้านอย่างเดียวเลย วีล่าแม่งเดือดนะเนี่ย ขอลาดได้ไหมอะนกตัวเนี้ย โอ้โหไม่ได้ลาด สวย กูมาว่ะตรงกลาง โอ้
มาปิดให้หมดเลยได้ป่ะมาปิดเลยมาปิดเลยมาปิดเลยอ่ะ
โห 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 โหเดี๋ยว รวดเร็วคนไทยทำอะไรรวดเร็ว
ตีอันตี
คนไทยทำอะไรรวดเร็วคนไทยทำอะไรรวดเร็ว
ไว้
3 stack 3 stack 3 stack ว่ามันไม่ก้าวมาหรอก โอ้โหไอ้คิกซี่แม่งน่ารำคาญว่ะ โอ้โห ยกไม่พัก ฟาร์มละ ยกแบบไม่พัก ยกแบบไม่พักเลย อย่าลาดคีปให้ผมแม่งเอ้ย เนี่ย คือเล่นกับ Butterfly นี่ต้องให้ Butterfly ลาดคีปนะครับบอกเลย ต้องการ stack อารมณ์แบบมูลาดอะเหมือนกันเลยเนี่ยปล่อยผมลาดคีปแหละ เฮ้ย spin ได้ปะ spin ได้ปะช็อตนี้ไม่มีหรอ
สปิน ไม่มีสปินว่ะเออมีอันติให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันติให้อันติให้
สวย
ให้โซ่ให้
ไอ้นี้ไปไหนวะ ทำไมไอ้นี้มันพุ่งแปลกๆวะ อันนี้แบบไม่ได้แบบมาฝึก timing ละกูมาไล่ฆ่า
ไปให้เดี๋ยวละ
เหมือนมาไล่ฆ่าอย่างเดียวมีอะไรบ้างอ่ะมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
ไม่มีอะไรเลยวะมีแค่ดาว สุดท้ายแล้ววิ่งไปไหมล่ะ
วีล่าโชว์ไป 1-5 มี slow ปะ
มีอันติแล้ว
เอ้ยโอ้ยแม่งรอดอีกแล้ว
พอเป็นไก่แล้วมันแบบวิ่งปกตินี่คือก็หนีรอดอยู่ดีนะ
ใช่
มันแบบ
มันเป็นไก่แล้วมันเป็นปกติมันต้องแบบหนืด
เออสโลว์
90% น่ะถึงจะก๊อต เพราะว่ามันกลายเป็นไก่แค่แป๊บเดียวเองอะกูว่าสโลว์ 90% ก็ยังแบบปกติเลยไม่ถือว่าโกงด้วยกูว่า
อืม
เสกไก่แล้ววิ่งทำอะจริงๆมันลดความเร็วในการเดินด้วยนะแต่แบบเหมือนลดแค่นิดเดียวอะมันก็เลยดูแบบ ไม่มีผลอะไรมากเสกไก่อะมีผลแป๊บเดียวเอง เดี๋ยวเถอะกูจะขายออมีอาร์มเปลี่ยนเป็นฟอร์สเคปแล้วกูบอกเลยมันไส้จัด ซูเปอร์แมนเนี่ย
ไม่ตกสโลว์
ซูเปอร์แมนเนี่ยมันต้องโดนกูละ เดี๋ยวกู ซื้อ เนี่ย
กลางสี่
ออมมีอะไรบ้าง
กลางสี่
ต้องมีคนยืนอ่ะต้องให้โอเมนไปยืนก่อนอ่ะ
สปินละอันติให้ ลาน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  สวยข้างขวาตัวเดียวข้างขวาตัวเดียว
ไปไหนเล่าไหนเล่า โอ้โหสตันโดน ดักหน้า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  สวย ไอ้นั่นเกิดไม่ทันละไอ้ดาร์คสเลเกิดไม่ทัน อยากได้มังกร15ได้อยู่แล้วล่ะเกมเราก็นำอยู่นะ
I
เปลี่ยนโอมิอาร์มเป็นอะไรดีเอ่ย หมัด
My blade cuts deep.
เปลี่ยนเป็นกันคิกซี่ดีกว่า เจ็บ
Just one knife? I can't work like this.
โอเมนใส่เลยเพื่อนโอเมน
เป็นถ่ายแล้วสปินให้สปินให้
โอเมนใส่เลยเพื่อน สปินมาแล้ว
อันติ
ไอ้เชี่ยถอนก่อน
ล้าง
ฮายาตูฮายาตู ฮายาตู ไปไหนฮายาตู อยากได้มังกร15เหรอได้ เอามังกร15ก่อนค่อยจบ
My blade cuts deep.
พลังแห่งมังกร15จงสถิตอยู่แก่ข้า รู้สึกว่ามีพลังเดอะแฟตอะไรวะ
อ๋อใช่บัฟมังกรไงมังกรที่เราไปตีได้มันจะมีสายฟ้ารอบตัว
อ๋อ
Much thanks.
หรือย้อนอย่ามาแย่งลัดคีป่าผมซี่ผมเก็บสแต็ก แป้งเอ้ย ให้เกียรติกูเหมือนมูลาดหน่อย กูกับมูลาดเหมือนกัน ต้องการเคลียร์คีปต้องการคีป มีอะไรบ้างอุ๊ย
มีทุกอย่างเลย รอมันจับดิ
รอโอเมนเปิด มาแล้ว God Slayer ตัวบักเป้ง
เขาจับว่าวไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวก่อน
โอเมนไปจับหน่อย
เขาจับว่าวไปแล้วรอก่อนรอ
กูอยากเห็น God Slayer ตีป้อมอ่ะเนี่ยป้อมเลือดเหลือแค่เนี้ย ป้อมเลือดเหลือแค่เนี้ยว่าทีเดียวอ่ะทีเดียวระเบิดเลย เลือดเท่าไหร่วะแบบดูได้ปะดูไงวะ
ตอนนี้ป้อมเหลือ 750
เฮ้ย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 อย่า
ปินให้
เอาเลยเลยเลย
ตี
อะไรลาวทอนอะไรลาวทอน คิกซี่คิกซี่
กลางกลาง
ฮายาตูฮายาตู ไปต่อครับไปจังต่อเนื่องไปต่อเนื่องไปยังต่อเนื่อง ไปยังต่อเนื่อง เฮ้ยจับไว้จับไว้จับไว้
ตีให้ตีให้ตีให้โอ้โหล่าง
จับไว้
お前はもう死んでいる。何？
ไอ้เหี้ยออกไงวะ
ดิ
เดินลัดตรงกลางก็ได้เดินลัดตรงกลางก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ยกูอยากดูแบบใกล้ชิดกูอยากดูก็อตสเลเยอร์อย่าตีป้อมอย่าตีป้อมให้ก็อตสเลเยอร์เตะปั๊บเข้าให้ป้อมแตกป้อมแตก แตกจังหวะนี้ครับ มังกร15มังกร15
Just one knife.
ไปตีป้อมให้เราหน่อยมังกร15ที่ใช้ทากันยุงอ่ะ
โอ้ตีทีละพัน
ตีป้อมแบบหนักหน่วงตีแบบหนักหน่วง
เนี่ยตีทีละ
โอ้โหต้องมีเบ่งก่อนมีเบ่งก่อนมีเบ่งก่อนเบ่งพลังก่อนเบ่งพลัง อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
I am a shadow.
เฮ้ยคนไม่เกี่ยวถอยไปนี่มันศึกมาแห่งมังกรกับป้อม นี่น่าจะไป X ไอ้นี่มาเนาะอะไรวะ ก็อดซิลล่าแล้วก็แบบเป็นก็อดซิลล่า ตีป้อมอย่างเงี้ย น่าจะฮาอยู่นะ
เท่ๆเท่
เอาเรื่อง วะ
Got a new contract for me?
บัตเตอร์ไฟ บวกอาญา
มาดูแบบสดๆ คอมเมนต์แบบสดๆ ได้ที่ช่อง PJY Gamer ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
นะครับ